เดี๋ยวกูต่อยใครวะนะ ไทเทขี้เกียจไปบ่อยๆ <coughs> นานๆนานๆมันพังทีนึงนานแบบนานเลยอ่ะ กดประมาณพลาดประมาณ20-30 รอบอ่ะถึงจะพังอันนึงอ่ะ มัน แชร์ จะได้แชร์ อันไหน วะ เซิร์ฟเวอร์โอเค วะนี่ ID 72โอเค ปึ๊บวะนี่ ID 72ไหนใบแตงลองพูดดิ วะนี่ ID 72ไหนใบแตงลองพูดดิ นี่ ID 72เสียงไม่เข้าไม่เข้า ไหนใบแตงลองพูดดิ 2 300นี่อะไรวะ ไหนวะ มา โดดลงน้ำแม่งไปเลย เออ300,000ขาย300,000โอเค เหมือนเดิมเหมือนเดิม ว่ารอบนี้ไม่ได้ปูนเว้ย <coughs> ทำ ขายไปแล้ว ไม่มี ไม่เอา ตกแต่ปลาวะทำไมวะ เวล5ไวเลยไม่ได้เล่นทั้งวันเลย กะจะได้2วัน เอ้ย จะได้เวลวันละ2เวลซะด้วยซ้ำ ใช้เมียตก เมียบอกมันเพลินดิ ยังขับยังทำอะไรไม่เป็นยังสนุกอยู่ ผมเล่นมีดผมไม่ต้องซ้อมอะไรนี่ เซิร์ฟไหนกะ ไอ้ตี้วันนั้นที่ผมไปเล่นด้วยก็นี่นะ ก็ CMD ปื้อเลยนะ เพียบเลยแล้วมึงจะไปแข่งอะไรไว้ หนักๆเข้าเปิดโปรด้วย <coughs> เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วฝีมือผมไม่ได้ถึงขนาดนั้น มันเป็นงั้นแหละ มันไม่ได้เซตค่าน้ำนิ่งไว้ตรงเนี้ย ทอดแล้ว เออ ใช่ แต่สคริปต์มันนิ่งขึ้นนะ มันไม่เออ เราวะไม่ค่อยดีเลยวะ ถ้าคนพอผมเขาไม่ต้องไปผมขี้เกียจเหมือนกัน อืม แม่งเปิดปิงกันยับเลยทีมนั้นอะที่เราเล่นแข่งกับมันอะ เออดูตัวก็รู้แล้ว ตัวเซอีโมไม่ได้อยู่ดีไปโผล่อีกที่หนึ่งอะ นี่หรือเกมที่เขาว่ากันว่าจะไปเป็น e-sport e-sport ยังบั๊กทำตัวบั๊กตัวได้ดีกันอยู่เลย น่าจะรอนู่นน่ะ อย่างว่าเกมมันนานแล้วเกมมันเท่าไหร่วะ10 กว่า มันก็ยังเป็น motion กระจอกกระจอก10 กว่าปีที่แล้วอยู่อะ มันไม่ได้กินสเปคคอมหรอกมัน mod มันกิน mod มันไม่ได้ทำให้นี่ไงไม่ได้ทำให้มันกินทรัพยากรน้อยสุดไง มันทำมาแบบไหนก็มาแบบนั้น รถบางคันเอาเครื่องเข้าเมืองยังไม่ได้เลย อืม เมืองมันยังเหงาๆอยู่มันยังไม่ได้โปรโมทมั้ง ระบบยังไม่นิ่งคงยังไม่โปรโมทมั้ง เฮ้ยแต่ผมเข้ามาเล่น เป็นไอ้นี่นะเว้ยเป็นผู้เล่น beta test นะเว้ย ยัง อันนั้นมันเป็นเอ้ยของผมอะไรวะผู้มาก่อนการน่ะ เข้ามาเล่นก่อนอ่ะเข้ามาเล่นตอน closed beta พักหนึ่ง ก็ผมจำไม่ได้ผมไม่ได้ลงทะเบียนไว้นี่หว่า เลยได้แค่ยศนะไม่งั้นผมน่าจะได้ลดละ ถ้าเขาโปรโมทน่าจะมีคนเข้ามาหลักร้อยอะ ไปไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอีกทีนึง ซื้ออะไรกัน ที่ไหน อ๋อผมจะได้เล่นหรือเปล่าขี้เกียจชิบหายเลย มีเขามีแก๊งดึกเขา แก๊งครั้งเช้าก็มี สาวอะไรลูกบังอะไร <laughs> ไม่ลูกบังก็เข้ามาเล่นด้วย ให้ลูกบังมาแทน บังโดนแบน งัดร้าน มันถ่ายส่งไงบอกตัวปิง เอ้า บังไม่มี overlay ไปเสียงเลย ก็เลยโดน 7 วัน ไอ้เฮียตัวแจ้งผมรู้เลยไอ้เฮียนั้นก็ใช้โปรนะ ไอ้เฮียนั้นใช้โปรหัวโตแต่ใช้เป็นแบบกดปล่อย ไอ้มังกรก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช้นะเว้ย กดปล่อยเหมือนกันแต่ปล่อยผิดจังหวะหัวยังลอยอยู่ ผมก็นึกว่าเนียนจนที่ขนาดที่ว่าตายตายแล้วยังไงหัวก็ไม่ลอยไม่ใช่ไอ้เหี้ย มันลอยทุกครั้งที่โปรมันยังไม่ปล่อย อืม ว่าอยู่ทำไมมึงตึงแท้10 ตัวเงี้ย1 10เงี้ยตึงเกินไอ้ชายอ๋อไอ้เหี้ยหัวลอยคาพื้นเลย ตอนงัดร้านกับผมไม่เห็นโดน เล่นแบบไหนก็มีแต่โปรไอ้เหี้ยแม่ง ยิ่งเซิร์ฟยิงกันนะกูเห็นล็อกหัวยับเลย ล็อกหัวไม่พอแม่งไอ้นี่ด้วย ไอ้กระสุนตรงด้วย กระสุนตรงยิงไม่สั่นเงี้ยยิงแบบปี๊ดไปเลยอะ เอ้าลืมกดหามเลย NMAX มันคือ รถอะไรวะมาจากไหนวะ เนี่ยเขียนไม่เขียน NMAX โอ้โห S15 25M เออ มันเป็นรถประมูล รถประกอบคือรถอะไรวะ โอ้ไม่เอา
일명 폭군 프로그램이라는 초인 유전자의 양물.
ให้ทราบว่า กริดคือนักทำลายสามัญสำนึกตัวยง หัว เคร้ง ไม่เจ็บไม่คันเลยสักนิด กริดผู้กำลังตกที่นั่งลำบากเริ่มสัมผัสถึงความอบอุ่นจากฐานแม้ภายนอกจะถูกผู้พิทักษ์ลิลิธโหมกระหน่ำประเคนหมัดเท้าใส่อย่างไม่หยุดพัก ผลงานสุดท้ายของฐานได้ปกป้องตัวเขาจากอาการบาดเจ็บทั้งปวง
อ้าว มีชิงธงนี่หว่า
ยิ่งไปกว่านั้นวันฮัลล่าจะปล่อยหมอกพิษหากกริดถูกโจมตี เขากำลังเล็งสิ่งนั้นไว้ เคร้งงง ชายหนุ่มโจมตีสวนกลับโกเลมขณะที่ตนได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย เขาแสยะยิ้มอย่างมีเลสไนเรียง
ถ้าพูดถึง
ผู้พิทักษ์ลิลิธชกใส่แขนกริดอย่างจังโดยไม่คิดปัดป้องดาบแต่ทันใดนั้นเกิดหมอกสีเขียวหนาทึบฟุ้งกระจายเป็นวงกว้าง
ถ้าใน OC นะ ให้ผมเลือก RX-7 กับ S15 ผมเลือก S15 นะเว้ย
นี่มัน โกนฮิตเฝ้ามองกริดอย่างไม่กระพริบตาเพื่อมิให้พลาดการไหลเวียนวงจรเวทมนต์
ทำไมวะ
แต่เหตุการณ์ทำเกิดขึ้นทำให้เธอรู้สึกทึ่งจนต้องลุกยืนขึ้นจากที่นั่งโกนฮิตย่อมทราบตัวตนหมอกสีเขียวปริศนาเป็นอย่างดี
คือหมายถึง
สิ่งนั้นคือหมอกพิษ สู้วัว สุดยอดพิษที่ไคโรผลิตขึ้นหลังจากการทดลองนานถึง 30 ปีเต็ม
แต่ถ้าให้เลือก S15 กับ S2000 ผมเลือก S2000
มันทั้งรุนแรงทรงพลังและมีอาจต้านทานได้ด้วยยาถอนพิษทั่วไป
มันคือ
พิษนรกฟุ้งกระจายไปทั่วห้องมิติหอคอยชั้น
รุ่นที่พิเศษที่สุดใน Honda
17 สิ่งนี้คือออปชั่นจากชุดเกราะที่ขานสร้างโดยเอาชีวิตเข้าแลก ผู้พิทักษ์ลิลิธย่อมไม่มีค่าต้านทานพิษ
เฮียมาจอดกันสองคันเงี้ยนะทุย
กระแสความฮึกเหิมเมื่อครู่พลันสงบลงเมื่อถูกพิษร้ายเล่นงาน ไม่เพียงพลังชีวิตที่ลดลงแต่การเคลื่อนไหวยังคลื่นลงหลายส่วนโลหะซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายเริ่มถูกพิษกัดกร่อนจนเกิดสนิมอย่างรวดเร็ว
มันคือรถ Honda ขับหลังแท้คันเพียงรุ่นเดียวเว้ย
เหลวไหลสิ้นดี ชายคนนี้มีดาบเวทมนต์สุดโกงแล้วยังมีชุดเกราะปล่อยพิษด้วยหรือ
เครื่องก็เป็นเครื่องเฉพาะ ของมัน ของรุ่นมัน
โกลฮิตกำลังกระวนกระวายใจเมื่อกริดตะลุยผ่านหอคอยชั้น 16 17 และ 18 อย่างรวดเร็วด้วยความช่วยเหลือจากชุดเกราะพิสดาร ผู้พิทักษ์ลิลิธกลายเป็นตัวตนไร้ค่ากริดมาถึงชั้น 19 อย่างง่ายดาย นี่คือบททดสอบด่านสุดท้ายที่โกนฮิตตั้งไว้กริดจะเข้าสู่ชั้น
ไม่มีใครเข้าวะนะ กูจะรู้อ่ะ
20 ทันทีหากเขาผ่านด่านชั้นนี้สำเร็จ ทว่า เพิ่มบททดสอบอีก 10 ชั้น เสียงคำสั่งเจือปนความหงุดหงิดของโกลฮิตพลันดังกังก้อนในหัวจอมเวททุกคนบนหอคอย เหล่าลูกศิษย์ของเธอต่างแสดงท่าทีคัดค้านทันที
ทุ่มหนึ่งสามทุ่ม
ท่านจะไม่มอบผลประโยชน์ให้บุคคลภายนอกมากไปหน่อยหรือ ท่านอาจารย์การกระทำเช่นนี้อาจเกิดผลกระทบร้ายแรงตามมา เศษเสี้ยวแห่งปัญญาซึ่งจะได้รับหลังจากผ่านบททดสอบถือเป็นรางวัลตอบแทนที่มีมูลค่ามหาศาล ไม่ว่าใครตามก็ล้วนต้องการผ่านหอคอยให้ได้มากชั้นที่สุด สาเหตุหลักที่จอมเวทของหอแห่งนิรันดร์หมั่นฝึกฝนเวทมนต์เอาเป็นเอาตายก็เพื่อผ่านบททดสอบเหล่านี้ แต่โกลฮิตกลับเปิดให้บุคคลภายนอกใช้งานเป็นกรณีพิเศษ เธอย้อนถามกลับลูกศิษย์ทุกคนที่ออกปากโต้แย้ง การเพิ่มบททดสอบเป็นเรื่องเสียหายตรงไหน นี่เป็นการทดสอบแขกพิเศษว่าคู่ควรจะพบฉันหรือไม่มีใช่การมอบผลประโยชน์อย่างที่ทุกคนคิดต่อให้ฉันจะเพิ่มอีกสักกี่ชั้น แต่ถ้ากริดไม่ผ่านเขาก็ได้รับสิ่งตอบแทนเท่าที่ตัวเองทำได้ ขณะเดียวกัน กริดกำลังทะลวงผ่านบททดสอบชั้นแล้วชั้นเล่าอย่างไม่ยากเย็น แถมยังไม่พึ่งพาเวทมนต์แม้แต่ครั้งเดียว บ้าจริง โกลฮิตมืดแปดด้านในศาสตร์เวทมนต์ของตัวเองมานานหลายปี การที่พลังของตนไม่พัฒนาขึ้นเลยในช่วงหลังสิ่งนี้คอยตามหลอกหลอนให้เธอทุกข์ทรมานราวกับอยู่ในขุมนรก ความหวังของเธอมีเพียงกริดเท่านั้น แต่ปัญหาคือ กริดเป็นชายที่ยากจะคาดเดาการกระทำ กริดเข้าสู่ชั้น 24 กริดเข้าสู่ชั้น 25 กริดเข้าสู่ชั้น 26 ทำไมเขาถึงไม่ใช้เวทมนต์สักที คงไม่มีใครคาดคิดว่ามหาจอมเวทอันดับหนึ่งของทวีปจะเกิดอาการฉุนเฉียวเหมือนกับเด็ก แม้แต่ตัวกริดเองก็ไม่มีทางทราบว่าเขากำลังก่อความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น
แต่เอ๋
ชิงธงไปไงวะ
นักดาบนักดาบนี่ว่า วาย กี้คุกกี้
MVC กิจกรรมเหรอ
วายวายวายไอ้เพื่อน
อ๋อ
เออเมื่อกี้ทำอะไรกับกูไว้
จบ ไม่ไปอะตกปลาดีกว่า
เนี่ยมันดูท่าตอนเรียกมีดดิแบบ หมายถึงไพ่อะมันเท่ว่ะเนี่ยผมว่าดูมันสวยอ่ะดูแบงค์พาร์ทอ่ะ
มันได้อะไรชิงธง
นั่นมีคู่ก็สวยรู้สึกมันสวยอ่ะชุดนี้น่ารักอ่ะเป็นมีเดียมสายเบียวนะผมจะไปเล่นดูโอเบลด โบ นักธนูเหรอจะสู้นักดาบ
ประตูบานใหม่ถูกเปิดออก ท่านต้องฝ่าฟันบททดสอบไปให้ถึงชั้น 40 ที่นี่คือสวรรค์หรือไง ยิ่งประตูบานใหม่เปิดออก กริดก็ยิ่งได้รับค่าสติปัญญาเพิ่มขึ้น เขาเพิ่มพูนค่าสติปัญญามากถึง 40 แต้มภายในระยะเวลาเพียง 3 ชั่วโมง ชายหนุ่มฉีกยิ้มกว้างไม่หุบ กริดกำลังมีความสุขสุดขีด ติดตามรับฟังได้ก่อนใครที่ YouTube Listen GT 802 ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ โกลฮิตเฝ้ามองกริดด้วยสีหน้ากระวนกระวายเป็นเวลานาน จนกระทั่งเธอตัดสินใจกระทำบางสิ่ง คงต้องนำเทพอัศนีออกมาใช้ เทพอัศนีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยพลังงานขับเคลื่อนจากศิลาอัศนีขนาดยักษ์ซึ่งถูกค้นพบทางตอนเหนือของไททันเมื่อ 15 ปีก่อน มันคือหนึ่งในผู้พิทักษ์ที่โกนฮิตใช้เวทมนต์สร้างขึ้นโดยอาศัยภูมิปัญญากว่า 100 ปีและกำลังคนจำนวนมาก เฉกเช่นผู้พิทักษ์ตนอื่นภายในหอคอย เทพอัศนีเป็น monster ที่มีค่าต้านทานกายภาพสูงมาก และเมื่อผสมรวมเข้ากับเวทมนต์อัศนีที่ทรงพลังค่าพลังทางกายภาพจะมีระดับใกล้เคียงอัศวินหลักเดียว เนื่องจากอาศัยศิลาอัศนีเป็นพลังขับเคลื่อน ขอบเขตการทำงานของเทพอัศนีจึงถูกจำกัดภายในระยะของหอแห่งนิรันดร์เท่านั้น
เอเบต้าเบต้ารับ <coughs> ใครเขารับทำบอทบ้างวะ
แต่ในอนาคต โกลฮิตเตรียมสร้างกองทัพเทพอัศนีจำนวนมากเพื่อเป็นกำลังหลักในแผนล่าอาณานิคมทวีปตะวันออก
บอทตกปลา เนี่ยตกเซิร์ฟเนี่ย
จักรพรรดิฮวนเดอร์เองก็ตั้งความหวังกับกองทัพเทพอัศนีไว้มาก โกลฮิตลงมือเปิดการทำงานเครื่องจักรพลังเวทมนต์จากศิลาอัศนีพลันถูกดูดซาบเพื่อปลุกให้เทพอัศนีสุดแกร่งตื่นขึ้น
โหใครจะเขียนได้วะเนี่ย
เธอออกคำสั่งกับเทพอัศนี
อืม
ห้ามฆ่าเขาโดยเด็ดขาด
สีเดียวกันหมดเลยไง
ผู้พิทักษ์มิได้ปรากฏตัวบนหอชั้นที่ 32 เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นบนหอคอยชั้น 21 มาก่อน ณ หอคอยชั้น 32 ตู้หนังสือวางเรียงรายสุดลูกหลูตา หนังสือเวทมนต์เก่าแก่ปริมาณมหาศาลถูกจัดเตรียมไว้ภายในมิติกาลเวลาอันกว้างใหญ่ จอมเวทจำนวนมากนั่งกระจัดกระจายอ่านหนังสือเพื่อซึมซับความรู้เข้าไปในสมอง เวทมนต์ของมนุษย์สามารถสร้างห้วงมิติขนาดใหญ่ถึงเพียงนี้เชียว หอแห่งนิรันดร์จะมีมิติแตกต่างกันไปในแต่ละชั้นบางชั้นกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหลูกตายังมองไม่เห็นขอบเขตสิ้นสุดเฉกเช่นชั้น 32 ที่กริดกำลังยืน บางชั้นก็แสนคับแคบกว้างเพียงไม่ถึง 300 ตารางเมตร ลักษณะกายภาพภายนอกของหอคอยมิอาจระบุถึงสิ่งที่อยู่ภายในได้เลย กริดรู้สึกราวกับอาคารแห่งนี้เป็นมิติที่เชื่อมเข้ากับโลกใบใหม่ ท่านราชาโอเวอร์เกียร์ ผมได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำทาง ขณะกริดกำลังมองหาบันไดขึ้นไปด้านบนจอมเวทหนุ่มผู้หนึ่งได้เดินเข้ามาทักทายและอาสานำทาง ในที่สุดเขาก็พบประตูขึ้นไปยังหอคอยบททดสอบด่านถัดไป หลังจากนี้คงตึงมือกว่าเดิม นับตั้งแต่ชั้น 33 รางวัลผ่านบททดสอบจะเพิ่มขึ้นจากเดิม ค่าสติปัญญาจะเพิ่มขึ้นชั้นละ 3 แต้มจากเดิมที่เดิม 2 แต้ม หากกริดสามารถปีนป่ายไปถึงชั้น 80 สำเร็จการเวียนไฟบอลจากราฮัมจะอยู่เพียงแค่เอื้อมเท่านั้น
น่าจะประมาณสี่ที สี่ที ก็เอา
ขณะเขากำลังครุ่นคิด
หารถ450 โลมาเก็บฉลามก็น่าจะพอ
แร ชายหนุ่มเปิดประตูเข้าไป กริดได้พบกับผู้พิทักษ์ที่เขาไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ร่างกายคล้ายมนุษย์ลำตัวเปล่งแสงสีทองอร่าม
มันก็ตกรอบละประมาณ 20ตัว30 ตัว
ในตาสีแดงสว่างคางเรียวยาวกลางหน้าผากมีเขาแหลมสามข้าง
เฉลี่ยเฉลี่ยไป
สิ่งที่น่าหวาดหวั่นที่สุดคือกระแสไฟฟ้าซึ่งแล่นพาดผ่านรอบตัวตลอดเวลา
ฮะมันตัวละ2 โลอ่ะ
แสงสายฟ้าสีครามระยิบระยับพลางส่งเสียงเปรี้ยตลอดเวลาอากาศรอบตัวมันถูกสายฟ้าแผดเผาจนคละคลุ้งด้วยเศษควันและกลิ่นไหม้
ได้ 50
สวบ เทพอัศนีผู้พิทักษ์ร่างมนุษย์ที่รอบตัวสร้างแรงระเบิดขนาดเล็กตลอดเวลา เพียงแค่ได้เห็นก็รู้สึกถูกคุมคามสมกับนามอันยิ่งใหญ่ของมัน สวบ
เกมอะไรเลยพี่บิ๊ก อ๋อ เกมนั้นเล่นมาพี่อัน โอ้ เย็ดเคทำไมวะ ทำไมกำลังเยอะวะ แล้วสรุปมันรวมเซิร์ฟหนึ่งหรือยัง เชี่ย
ก็หาพ่อติล่ะ หนูก็ไปหาพ่อตี
คนยังเล่นเยอะอยู่เหรอพี่บิ๊ก <coughs> เก้าหยินนะ เหลือไอ้ที่แบบถอนตัวไม่ขึ้นน่ะเหรอ ก็น่าจ้างเล่นอยู่มั้ง พร้อมยังอ่ะ
มา
แค่นี้กัน